Flashcard จำตัวบทสำหรับเด็กนิตินะครับที่ท่องมาตราใช่ไหมเด็กนิติทุกคนก็ต้องท่องมาตราอยู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้ทำยังไงให้เราสามารถที่จะจำมาตราได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีเหมือน item สำหรับเอาไว้ทบทวนมาตราได้อะไรประมาณนี้เวลาที่เราท่องจำมาตราได้แล้ว แล้วใช้อันนี้เพิ่มมันจะช่วยให้เราจำได้ดีขึ้นแล้วก็จำได้นานขึ้นเยอะแล้วก็เป็นการทบทวนด้วยว่าไอ้ที่ตัวเองท่องไปมันจำได้จริงไหมวิธีการใช้งานเนี่ยจริงๆเนี่ย flashcard ก็คือการ์ดแบบนี้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับมันก็จะเป็นการ์ดแบบนี้แบบนี้ก็จะมีมาตราที่สำคัญในนี้หมดเลยนะครับอย่างเช่น อันนี้จะเป็นกล่องส้มนะครับกล่องส้มจะเป็นของวิแพ่งนะครับเพราะฉะนั้นในนี้จะเป็นมาตราสำคัญของวิแพ่งไม่ใช่ทุกมาตราของวิแพ่งนะจะเป็นเฉพาะมาตราที่สำคัญของวิแพ่งในตัวการ์ดเนี่ยก็จะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวเลขมาตรากับชื่อเรื่องของมาตราและด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวบทย่อนะตรงนี้ไม่ใช่ตัวบทเต็มนะตรงนี้จะเป็นตัวบทย่อนะครับก็เอาไว้ในการทบทวนกฎหมายได้นะครับแต่ตัวบทย่อก็คือมีสาระสำคัญครบถ้วนนั่นแหละอันนี้ก็เอาไว้ใช้ทบทวนได้เช่นเดียวกันนะครับวิธีการใช้งานจริงๆทุกคนสามารถอ่านได้ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะบอกวิธีการใช้งานมานะครับเบื้องต้นนะสามารถทำตามนี้ได้เลย หรือว่าจะใช้งานแบบฟรีสไตล์แบบเราเลยก็ได้ อย่างเช่นถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะใช้แบบนี้ สมมุติว่าผมท่องตัวบทกฎหมายเสร็จในวันนั้นใช่ไหมแล้วผมต้องการที่จะทบทวนตัวบทกฎหมายสมมติผมท่อง 10 มาตราวันนี้สมมตินะผมก็จะหยิบมาตราที่ผมท่องไปแล้ว10 มาตราขึ้นมานะครับแบบนี้พอท่องเสร็จนะผมก็จะหยิบมาตราสัก10มาตราในนี้ขึ้นมาอันนี้คือสมมุตินะผมจะหยิบ10มาตรานี้ขึ้นมาแล้วผมก็จะสลับสลับสลับแล้วผมก็จะลองแบบว่าสุ่มหยิบขึ้นมา เฮ้ยมาตรานี้ผมก็จะลองสุ่มเลขมาตรามาเฮ้ยมึงจำได้ไหมมาตรานี้มาตราอะไรนะครับแล้วพอเราตอบตัวเองได้ปุ๊บเราก็ลองดูเฉลยตรงนี้ใช่ไหมถูกตัวบทย่อเป็นไง แบบนี้เป็นต้นนะครับแบบนี้ทำให้เราเหมือนเป็นการทบทวนตัวเองแล้วก็เหมือนเป็นการ confirm ว่าสิ่งที่ตัวเองท่องไปเฮ้ยจำได้จริงๆนะไม่ใช่แค่จำได้แค่ตอนท่องแต่พอท่องเสร็จปุ๊บลืมไม่ใช่นะครับหรือแม้แต่ช่วงใกล้สอบนะสมมุติว่าช่วงใกล้สอบแล้วทุกคนอยากที่จะแบบ recheck ตัวเองว่าตัวบทตัวเองจำได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะเอาตัวเนี้ยแล้วก็มาตราที่ตัวเองท่องไปแล้วทั้งหมดที่เป็นมาตราสำคัญนะทั้งหมดที่ตัวเองท่องมาในช่วงใกล้ๆสอบสมมติหยิบขึ้นมาอันนี้สมมุติเหมือนเดิมนะครับสมมุติหยิบขึ้นมามาตราเนี้ยทั้งหมดของวิชาเนี้ยคือมานี้ทุกคนหยิบมาหมดแล้วแล้วเวลาทบทวนทุกคนก็แค่มาหยิบสุ่มตัวเองดู ลองสุ่มดูดิว่าลองสุ่มไปเรื่อยๆว่าเอ้ยจำได้จริงไหมจำได้จริงไหมเหมือนเวลาท่องคำศัพท์นะครับถ้าใครที่เคยใช้ flashcard ในการช่วยท่องจำเนี่ยจะรู้ว่ามันจะใช้ประมาณไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถเอาไปเล่นแบบนี้ได้เอาไปใช้แบบนี้ได้แล้วมันทำให้เราเนี่ยจำตัวบทได้ง่ายขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นการ recheck ตัวเองแล้วก็ทำให้เราจำตัวบทได้นานขึ้นด้วยแล้วก็สนุกในการจำตัวบทด้วยที่สำคัญเลยก็อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ flashcard ในการจำตัวบทกฎหมายนะครับก็ flashcard ตัวนี้นะครับเป็นของ The Justice Group นะครับทุกอย่างอยู่ที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะมีทั้งแพ่งอาญาแล้วก็วิแพ่งวิอาญานะครับทุกคนสามารถดูได้ในตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยแล้วก็สั่งซื้อได้ในนั้นเลยนะครับ